เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าโรคที่เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยคืออะไร และโรคที่เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันมีโรคอะไรบ้าง มีสาเหตุมาจากอะไร มีแนวทางการป้องกันยังไง ถ้าทุกคนอยากรู้มาฟังคลิปนี้กันค่ะ โรคที่เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันนะคะ คือโรคที่เกิดจากการทำงานผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันภายในร่างกายค่ะ ซึ่งระบบภูมิคุ้มกันนะคะ มีหน้าที่ปกป้องร่างกายจากเชื้อโรคและสารแปลกปลอมต่างๆค่ะ แต่เมื่อเกิดความผิดปกตินะคะ ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยอาจทำให้เกิดโรคหลากหลายได้ค่ะ และโรคที่เกิดจากความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ มีดังนี้ค่ะ โรคที่หนึ่งนะคะก็คือโรคภูมิแพ้ค่ะ เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ตอบสนองต่อสารที่ปกติไม่ทำให้เกิดอันตรายค่ะ เช่น เกสรดอกไม้ ฝุ่นละออง หรือยาบางชนิดค่ะ ตัวอย่างเช่น หอบหืด หรือผื่นภูมิแพ้ค่ะ สองนะคะก็คือโรคระบบภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองค่ะ คือโรคที่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันนะคะของร่างกายทำงานผิดพลาดและโจมตีเซลล์หรืออวัยวะของตัวเองค่ะ เช่น โรคลูปัส ข้อศอกอักเสบรูมาตอยด์ ปลอกประสาทเสื่อม สามนะคะ การขาดภูมิคุ้มกันค่ะ เมื่อระบบภูมิคุ้มกันนะคะไม่ทำงานหรือทำงานได้ไม่เต็มที่ทำให้ร่างกายนะคะมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เช่น โรคภูมิคุ้มกันบกพร่องโดยแต่กำเนิดค่ะ สี่นะคะ โรคที่เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติจากการติดเชื้อ เช่น โรคจากการติดเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียที่มีต่อระบบภูมิคุ้มกัน เช่น โรค เอช ไอ วี ค่ะ
สาเหตุเกิดจากอะไรนะ สาเหตุของโรคระบบภูมิคุ้มกันยังไม่ทราบแน่ชัด แต่มีปัจจัยหลายอย่างที่ส่งผลให้เกิดโรคเหล่านี้ ซึ่งรวมไปถึงพันธุกรรม ฮอร์โมน การติดเชื้อ สารเคมีหรือสิ่งแวดล้อม ความเครียด หรือว่าปัจจัยอื่นๆ เช่น การขาดสารอาหารบางชนิด หรือว่าการพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ
การป้องกันโรคระบบภูมิคุ้มกันผิดปกตินะคะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างท้าทายค่ะ เนื่องจากสาเหตุของโรคเหล่านี้นะคะมักเกี่ยวข้องกับปัจจัยหลายอย่างที่ไม่สามารถควบคุมได้ค่ะ แต่สามารถช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคได้ค่ะ และวิธีการลดความเสี่ยงในการเกิดโรคสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ การรักษาสุขภาพโดยรวมค่ะ เช่น การออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีค่ะ และยังช่วยเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอีกด้วยค่ะ สองนะคะ การจัดการความเครียดค่ะ ความเครียดเรื้อรังนะคะ อาจมีผลต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันค่ะ จึงควรหาวิธีผ่อนคลาย เช่น การทำสมาธิหรือการทำกิจกรรมที่ช่วยคลายเครียดค่ะ
สามนะคะ หลีกเลี่ยงการติดเชื้อ บางครั้งการติดเชื้อนะคะ จะกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานผิดปกติ ดังนั้นจึงควรรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง แล้วก็หลีกเลี่ยงการติดเชื้อค่ะ สี่นะคะ การตรวจสุขภาพเป็นประจำ และ ห้า การหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับสารเคมีที่เป็นอันตราย หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับสารเคมีที่เป็นอันตรายที่อาจจะกระตุ้นการเกิดโรคภูมิคุ้มกันผิดปกติค่ะ แม้ว่าจะไม่สามารถป้องกันโรคภูมิคุ้มกันผิดปกติทั้งหมดได้ แต่การดูแลสุขภาพที่ดีและการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยง สามารถลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเหล่านี้ได้ค่ะ